ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อาจจะเพิ่งเข้ามารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ หรือใครที่ยังไม่รู้นะคะ วันนี้นะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ สิ่งที่เราจะดึงดูดเข้ามาได้นะคะ ทุกคนหลายคนที่เกิดอาการสงสัยว่าทำไมฉันดึงดูดไม่ได้นะคะ ทั้งๆที่เรียนมาก็เยอะศึกษามาก็แยะ แต่ดึงดูดไม่ได้สักทีนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะ ลองกลับไปคิดไตร่ตรองดูนะคะ ว่าสิ่งที่เราดึงดูดนั้นนะคะ เรารู้สึกว่าเรารอคอยหรือเปล่า เราสงสัยหรือเปล่าว่ามีจริงไหมกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าฉันไม่เห็นดึงดูดได้เลย สิ่งสิ่งนี้แหละค่ะที่ความสงสัยของเราความไม่เชื่อใจของเรานั่นเอง จึงทำให้เรานะคะดึงดูดในสิ่งที่เราปรารถนาไม่ได้นั่นเองนะคะ เราลองมาโปรแกรมตัวเองใหม่นะคะ สิ่งที่เราปรารถนานะคะ เพียงจินตนาการคิดซ้ำๆย้ำๆถี่ๆนะคะ บ่อยๆ แล้วเรารู้สึกถึงการปล่อยวางนะคะ การปล่อยวางหลายๆ คนอาจจะทำที่แตกต่างกัน แต่ถ้าอย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือการที่เรานะคะ ปล่อยวางโดยการนั่งสมาธินั่นเองนะคะ เพื่อให้จิตเราปล่อยอาความสงบจิตของเราจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาสนับสนุนเรานั่นเองนะคะ เราจงเชื่อใจในจักรวาล เชื่อใจในสิ่งที่กำลังจะเข้ามานะคะ หาเราในสิ่งที่ดีสิ่งที่เราปรารถนานั่นเอง จงเชื่อใจในจักรวาลนะคะ แล้วเราจะดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาได้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีนะคะทุกคน